วันนี้ นั่งอยู่เฉยๆ ก็เลยลองกำมือทั้งสองข้าง พอกำมือแล้ว ก็มีความรู้สึกว่า เรากำมืออยู่ เหมือนมือนั้นหนัก แต่พอ ปล่อยมือออกข้างหนึ่ง แต่อีกข้างหนึ่งนั้น ยังกำเอาไว้ ผลปรากฏว่า ไอ้มือที่เราคายนั้น ก็ไม่รู้สึกอะไร แต่ไอ้มือที่เรายังกำอยู่นั้น เราย่อมมีความรู้สึก และมานั่ง นึกพิจารณาดูว่า ถ้าเรากำอยู่อย่างนี้ โดยไม่ปล่อยเลย สมมุติว่า เล็บเหล่านั้น ยาวขึ้นเรื่อยๆ เล็บนั้นก็อาจจะแทง ฝ่ามือของเรา ให้ได้รับความเจ็บปวด ก็มานึกถึงพิจารณาว่า ความทุกข์ทั้งหลาย ที่เกิดขึ้นนั้น ก็เปรียบเหมือนเรากำมือ และแบมือ ถ้าเรากำไว้มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเจ็บเท่านั้น เราก็ต้องทุกข์มากเท่านั้น แต่ถ้าเรารู้จักคำว่าปล่อยวาง อะไรก็เกิดขึ้น ก็ปล่อยมันไป ถ้าเราสามารถแบมือ และปล่อยมันไปได้ เราจะรู้สึกสบาย และโล่ง บางคนอาจจะบอกว่า พูดง่ายแต่ทำยาก ถ้าเรามัวคิดอย่างนี้ มันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร กับความคิดตรงนี้เลย ถ้าเราค่อยๆ ฝึกปล่อยวาง ทำไมเราจะทำไม่ได้ ในเมื่อคนในโลกนี้ หลายๆคน ทำไมเขารู้จักคำว่าปล่อยวาง เขาสามารถทำได้ เราก็มีเลือดเนื้อมีจิตใจ เหมือนคนอื่นเขา เราก็น่าจะทำได้ และขอให้เรา พิจารณาว่า ทุกข์สุข มันเข้ามา แล้วมันก็ผ่านไป ไม่มีอะไร ที่จีรัง และยั่งยืน เพราะฉะนั้นแล้ว ขอให้เราจงพยายาม แบมือ อย่ากำมือเอาไว้ ไม่เช่นนั้นแล้ว ความทุกข์ที่มันเกิดขึ้น มันก็จะถาโถมหนักมาก แต่ถ้าเรารู้จักคำว่า ปล่อยวางได้ เรานั่นแหละ จะมีความสุข ไม่ว่าเรื่องอะไรจะเข้ามา เราก็รู้ด้วยสติ และปล่อยวางด้วยสติ ถ้าเรามีสติ รู้อยู่ตลอดเวลา นั่นแหละแสดงว่า เรารู้จักคำว่า เริ่มปล่อยวางแล้ว เราอย่ามัว นั่งกำทุกข์กันอยู่เลย ลองถามตัวเองสิว่า เรากำทุกข์เอาไว้ในใจ มันมีประโยชน์อะไรกับเราบ้าง แต่ถ้าเรารู้จักคำว่า ปล่อยวาง แล้วอะไรจะเกิดขึ้นกับใจ เราก็ลองพิจารณา ดูอยู่ตรงนี้ อย่ากำมือทั้งสองข้าง จงแบมือออก แล้วเราจะพบความสุข